สวัสดีครับ ผมคำผางพวงทับทิม ผู้นำทีมวิทยุออนไลน์เพื่อสุขภาพ ผู้จัดจำหน่าย โฟร์ไลฟ์ ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ ผลิตภัณฑ์เพิ่มภูมิคุ้มกัน ผมมีข่าวดีมาบอกเรื่องของการดูแลสุขภาพ กับการมีรายได้แบบออนไลน์ จากการร่วมทีมงานกับเรา วิทยุออนไลน์เพื่อสุขภาพ สมัครฟรีครับ สมัครฟรี มีเว็บไซต์วิทยุออนไลน์ให้เอาไปใช้ฟรี โดยที่คุณไม่ต้องลงทุนสักบาท เรามีระบบและวิธีการให้คุณได้ทำ ไม่ต้องไปคิดมาก ไม่ต้องไปคิดนาน สมัครแล้วเริ่มงานได้ทันที มีรายได้เร็ว รายได้ก็ไม่มีจำกัด เดือนละเป็นแสนเป็นล้าน คุณทำได้คุณทำไป และในทุกๆเดือนเราก็ยังมีสินค้าสมนาคุณให้กับสมาชิกได้เอาไปใช้ เพื่อดูแลสุขภาพของตัวเอง อยากเห็นคนที่ป่วยได้หายจากอาการป่วย อยากให้ทุกคนเป็นคนรวย มีรายได้ที่มั่นคง มาร่วมเป็นทีมงานแชร์ โฆษณา วิทยุออนไลน์เพื่อสุขภาพด้วยกันสิครับ ลงทะเบียนได้ใต้คลิปนี้ มาหารายได้แบบออนไลน์ สมัครได้แบบฟรีๆ ไม่มีทุนสักบาท คุณก็ทำได้ สนใจมาร่วมงานกันได้นะครับ